รัฐบาลเอาจริงแก้ไขปัญหาลอตเตอรี่แพงเกินราคานะครับ นายกมอบหมายให้รัฐมนตรีอนุชาเป็นประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน นายกรัฐมนตรีมอบหมายให้นายอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลราคาแพงโดยมีการจัดตั้งคณะกรรมการนะครับมีหน้าที่ก็คือตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงทั้งหมดเสนอแนะแนวทางและมาตรการในการแก้ไขปัญหา รายงานผลการดำเนินงานปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะรวมถึงการเชิญผู้แทนส่วนราชการหรือหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องมาร่วมหารือและวางแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังนะครับก็เดี๋ยวมาดูแนวทางการแก้ไขปัญหานี้กันนะครับซึ่งส่วนตัวก็อยากให้ท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับช่วยมาคอมเมนต์กันนิดนึงนะครับว่าการแก้ไขปัญหาลอตเตอรี่แพงหรือว่าสลากกินแบ่งราคาแพงเกินเหตุท่านว่าควรจะแก้ไขด้วยวิธีการใดครับ